ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เพราะมือยักษ์จู่ๆก็หยุดชะงักลง เนื่องจากวิญญาณขอบเขตจีร่างหวังหลินจึงหายเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้ายในจังหวะที่มันเปิดออก มือยักษ์ได้กลายเป็นเส้นแสงสีดำนับไม่ถ้วน พวกมันลอยออกมารอบค่ายกลเคลื่อนย้ายเป็นเวลานานก่อนที่จะหายไป เป็นเพราะการคงอยู่ของขอบเขตจีหวังหลินจึงเป็นวิญญาณกลืนกินตนแรกที่มาจากโลกแห่งการล่มสลายไปสู่โลกมนุษย์ได้แม้ว่าวิญญาณของเขาจะถูกขัดขวางจนเป็นเศษเสี้ยววิญญาณของขอบเขตจีขนาดเล็กแกนวิญญาณกลืนกินยังอยู่กับเขา ฮัวเฟินเป็นแคว้นเซียนอันดับสามที่เป็นส่วนหนึ่งของทิศใต้ดาวเคราะห์ซูซาคุและเป็นทิศใต้ของทะเลปีศาจวันนี้ที่ยอดภูเขาไฟซึ่งอยู่ใจกลางของฮัวเฟินมีกลุ่มคนหนึ่งกลุ่มจากเจดีย์เทพสงครามยืนอยู่บรรพชนขั้นผลิดอกจำนวนหกคนของเจดีย์เทพสงครามกำลังนั่งอย่างสบายใจบนยอดภูเขาไฟตอนที่การต่อสู้เพื่อแย่งชิงสิทธิ์การเข้าร่วมสนามรบต่างแดนได้เริ่มขึ้นเจดีย์เทพสงครามได้บทขยี้การแข่งขันและเป็นสำนักเดียวที่ได้เข้าไปคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มไม่ได้เป็นเซียนขั้นผลิดอกแต่เป็นเซียนขั้นแตกหน่อระดับต้นนามว่าหัวหลงเฟยมันอาจจะเป็นเพราะว่าวิธีฝึกตนของเขาคือเส้นทางสวรรค์แต่เขาดูไม่แก่เลยทั้งที่อายุนับสองร้อยปีแล้วเขาดูค่อนข้างจะเป็นชายวัยกลางคนหน้าตาหล่อเหลา วิธีเส้นทางสวรรค์เป็นวิธีเซียนอันดับต้นๆของสำนักเจดีย์เทพสงครามมีเพียงคนที่เข้าถึงขั้นสร้างลำต้นได้เท่านั้นถึงจะสามารถฝึกฝนวิธีนี้ได้ซึ่งกล่าวกันว่ามันอาจจะช่วยในการผ่านถึงขั้นแตกหน่อได้ส่วนทำได้เช่นไรนั้นคนภายนอกไม่รู้แต่ว่าเหล่าเซียนขั้นแตกหน่อและผลิดอกทั้งหมดจากสำนักเจดีย์เทพสงครามนั้นเป็นชาวฮัวเฟยอยู่แล้วต้องมีบางสิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับวิธีนี้แน่ๆหากเส้นทางสวรรค์มีผลลัพธ์ที่แข็งแกร่งเมื่อนั้นจะไม่ประหลาดใจเลยที่คนอื่นอยากขโมยมันแต่หากสำนักอื่นพยายามทำเช่นนั้นพวกเขาคงทำไม่ได้เพราะสำนักเจดีย์เทพสงครามแข็งแกร่งเกินไปแต่ด้วยมีคนพยายามจะชิงมันมาโดยตลอดสำนักเจดีย์เทพสงครามในที่สุดก็ยอมแพ้และตัดสินใจให้มีการชุมนุมทุก ยี่สิบ ปี สำหรับคนที่จะอ่านเส้นทางสวรรค์ แน่นอนว่าทุกคนต้องจ่ายเงินจำนวนหนึ่ง และไม่ว่าจะเข้าใจหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเอง ผลลัพธ์ก็คือสำนักเจดีย์เทพสงครามได้หยุดกังวล พวกเขาทั้งยังมีรายรับจำนวนมาก ดังนั้นจึงมีความสุขมาก วิธีเส้นทางสวรรค์นี้มีเพียงร้อยคำ แต่ละคำยากที่จะเข้าใจและน้อยคนนักที่จะเข้าใจมันได้ ในความจริง สิ่งที่ฮัวหลงเฟยกำลังฝึกฝน เป็นวิธีที่คนของเจดีย์เทพสงครามได้สร้างขึ้น หลังจากเรียนรู้วิธีเส้นทางสวรรค์มามากกว่าครึ่งชีวิต ไม่เพียงแต่วิธีนี้จะทรงพลังมาก มันยังมีความสามารถทำให้ดูยังเยาว์วัย หลังจากการฝึกไปเป็นเวลานาน ดังนั้นมันจึงเป็นที่ชื่นชอบแก่เหล่าศิษย์ของสำนัก ด้านข้างที่ฮวงหลงเฟยยืนอยู่เป็นคนกลุ่มจำนวนหนึ่ง คนที่ดูสะดุดตามากที่สุดเป็นสตรีเยาว์วัยรูปลักษณ์สง่างาม เธอสวยราวกับนกยุง และใบหน้าเบาบางราวกับนางฟ้า ริมฝีปากเผยอขึ้นเล็กน้อย ขณะที่เธอพูดคุยกับชายหนุ่มร่างสูง ดูหล่อเหลาถัดจากเธอ มีแววตาอ่อนโยนในสายตาเธอ ทันใดนั้น ค่ายกลเคลื่อนย้ายเปิดออก และทุกคนจับจ้องไปบนนั้น ค่ายกลเคลื่อนย้ายส่องสว่างขึ้น และสว่างขึ้น ขณะที่ร่างคนปรากฏออกมา ก็ยังมีความชัดเจนมากขึ้น ฮัวหลงเฟยขมวดคิ้ว และลอบถอนหายใจ เขาได้รู้มาว่าที่ผ่านมาสนามรบต่างแดนกำลังล่มสลาย และเขาก็เตรียมใจได้แล้วว่าอาจจะมีสิทธิ์เหลือรอดไม่มากนัก แต่เมื่อเห็นพวกสามคนนี้ แม้แต่เขาที่เตรียมใจไว้แล้ว ก็ยังรู้สึกเศร้าโศก แต่เมื่อเห็นโจซื่อจงในทั้งสามคน เขารู้สึกโล่งใจ โจซื่อจงเป็นศิษย์ของเขา และดื้อรั้น ตอนที่เธอบอกว่าอยากจะเข้าไปสนามรบต่างแดน เขาปฏิเสธเสียงแข็ง แต่เด็กน้อยคนนี้ยังคงไปให้ได้ ฮวงหลงเฟยรู้สึกทำอะไรไม่ถูก หลังให้สมบัติเซียนเธอไปหลายอย่าง เขาได้ปล่อยเธอไป เมื่อเห็นเธอกลับมาได้เขาก็รู้สึกผ่อนคลายเล็กน้อย หลังจากทั้งสามคนปรากฏตัว พวกเขามองฉากอันคุ้นเคยด้านหน้า และรู้สึกเหลือเชื่อมาก ทว่าทั้งสามคนมองหน้ากันเอง และหัวใจบีบรัดแน่นอีกครั้ง สิ่งที่พวกเขากังวลที่สุดตอนนี้ก็คือ หวังหลินจะอยู่หรือตาย พูดได้ว่าทั้งสามคนได้ให้แก่นวิญญาณโลหิตกับหวังหลินไปแล้ว หากหวังหลินตาย เมื่อนั้นพวกเขาก็ยากที่จะรอดพ้นความตายไปด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากคารวะผู้อาวุโส ฮัวหงเฟย ฮัวหงเฟยกวาดสายตาผ่านทั้งสามคน จากนั้นพูดขึ้น ไม่เลว ระดับฝึกตนของทุกคนเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซื่อจงและหยางเซียงได้เข้าสู่ขั้นสร้างลำต้น ระดับปลาย หลินเทาตามหลังเล็กน้อย แต่ก็ใกล้จะทะลุทะลวงขั้นแล้ว ยอดเยี่ยมมาก หลังผ่านประสบการณ์ในบททดสอบสนามรบต่างแดนแห่งนี้ ความเร็วในการฝึกของพวกเจ้าจะเพิ่มขึ้นมหาศาล น่าเสียดายนักที่ศิษย์กลับมาได้เพียงไม่กี่คน โจซื่อจงถอนหายใจแล้วกระซิบ ท่านอาจารย์ ตอนที่สนามรบต่างแดนกำลังเริ่มสลาย มีสิ่งมีชีวิตประหลาดหลายตัวปรากฏขึ้น เมื่อพวกมันกระโดดเข้าหาท่าน ท่านคงตายทันที ไม่มีใครในสนามรบต่างแดนจะต่อต้านมันได้ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วเกินไป เดิมทีผลลัพธ์ของพวกเราได้มาเยอะมาก แต่ตอนนี้ ทันใดนั้นหน้าตาของเธอกลายเป็นเศร้าหมอง หัวหงเฟยสะบัดมือ มองหน้าทั้งสามคน เขาขมวดคิ้วและพูดขึ้น เราจะพูดเรื่องนี้กันทีหลัง ตอนนี้บอกข้าได้ไหมว่าทำไม เอกลักษณ์ภายนอกของเจ้าถึงได้เปลี่ยนไป พูดได้ว่าระหว่างที่อยู่ภายในสนามรบต่างแดน ลักษณะภายนอกของท่านจะไม่เปลี่ยนไปแต่อายุจะเพิ่มขึ้นทันที ห้าสิบ ปี หลังจากที่ออกมาแม้ว่าวิธีฝึกเซียนของทั้งสามคนจะช่วยให้ชะลอเยาว์วัย พวกเขาจะไม่ดูเหมือนก่อนที่จะเข้าไป หยางเซียงเป็นศิษย์อาวุโส และทั้งยังเป็นศิษย์ที่หัวหน้าสำนักภูมิใจ หลังจากเขาได้ยินคำพูดของหัวหงเฟย เขารีบพูดขึ้นมา ท่านผู้อาวุโส ไม่ทราบแต่ศิษย์น้องมาเลี่ยงได้รับเม็ดยาที่สามารถคงความเยาว์วัยของพวกเราได้ร้อยปีต่อเม็ด พวกเราทั้งสามคนกินยาคนละสองเม็ด เหล่าศิษย์ที่อยู่รอบๆได้ยินเช่นนั้น ต่างมองทั้งสามด้วยความอิจฉา โดยเฉพาะสตรีสาวสวยคนนั้นที่มองโจซื่อจงด้วยความข้องใจ ในสายตาเธอตลอดเวลาทันใดนั้น เธอพูดขึ้น ศิษย์พี่หญิงโจ ท่านยังมีเม็ดยานั้นบ้างไหม โจซื่อจงมองเธออย่างเย็นชาพร้อมกับพูดขึ้น เจ้าถามน้องหมาเลี้ยงเอาเถอะ สตรีสาวสวยโกรธขึ้น แต่เธอเพียงยิ้มและไม่ได้พูดอะไร อีกเธอลอบคิดได้ว่าหมาเลี้ยงขี้อายนั่นต้องตายไปแล้ว ดังนั้นเธอจะถามใครกันเล่า เห็นได้ชัดว่าโจซื่อจงไม่ได้อยากจะบอกเธอ บุรุษหนุ่มถัดจากเธอกระซิบบางอย่างข้างหู สตรีสาวสวยแนบริมฝีปากเธอเข้ากับใบหน้าแดงละเลือก หัวหงเฟยมองมองทั้งสองคนนั้น และมองข้ามไป จากนั้นเขามองไปที่กลุ่มของโจซื่อจงและพูดขึ้น เอาละตั้งแต่ที่ทุกคนกลับมาเราก็ควรกลับไปได้แล้ว ท่านบรรพชนหลานเฟยออกมาจากการปิดประตูฝึกฝนเพื่อฟังเรื่องราวของสนามรบต่างแดนจากพวกเจ้า เขามองมาที่ทั้งสามคน หลินเทาลังเลเล็กน้อยและกระซิบขึ้น น้องหมาเลี้ยงยังอยู่ที่นั่น สถานการณ์แย่มาก ดังนั้นเขาจึงบอกให้เรากลับไปก่อน และเขาจะตามมา หัวหงเฟยเลิกคิ้วขึ้นและพูดด้วยความแปลกใจ หมาเลี้ยงหรือ เขาเป็นคนโชคดีที่รอดชีวิตคนนั้นน่ะหรือ ขณะที่เขาพูดประโยคเหล่านี้ ใบหน้าของเหล่าศิษย์เจดีย์เทพสงครามกลายเป็นแปลกประหลาด โดยเฉพาะสตรีสาวสวยคนนั้น เธอถามขึ้น หมาเลี้ยงไม่ได้ตายหรือ ทางโจซื่อจงกลับแปลกใจจากเดิม เธอมองสตรีสาวสวยคนนั้นและพูดขึ้น ศิษย์น้องสาวสบายใจเถิด หลายปีมานี้ในสนามรบต่างแดน นิสัยเขาได้เปลี่ยนไป เขาตอนนี้จะไม่ก่อกวนศิษย์น้องอีกต่อไป สตรีสาวสวยขมวดคิ้ว เธอส่ายหน้าและพูดขึ้น พวกท่านไม่เข้าใจ หมาเลี้ยงมีชีวิตอยู่ได้ยังไง หัวหงเฟยจ้องมองเธอและตะโกนขึ้น ไร้สาระ เจ้าต้องการให้หมาเลี้ยงตาย นี่คือสิ่งที่อาจารย์เจ้าสอน สตรีสาวสวยลดศีรษะลงและไม่กล้าพูด ชายหนุ่มถัดจากเธอพูดขึ้น เจ้าจะกลัวอะไรเล่า หากเขายังกล้าตอแยเจ้า ข้าอยู่นี่แล้ว หยางเซียงถอนหายใจและพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำ ศิษย์น้องสาว น้องหมาเลี้ยงไม่ตอแยท่านอีกต่อไปหรอก เจ้ามั่นใจได้ จบคำพูดเขาลอบคิดในใจ บุคลิกท่านอาวุโสเย็นชาขนาดนั้น เขาจะชอบเธอได้ยังไง ขนาดนั้นเอง ค่ายกลเคลื่อนย้ายได้ส่องแสงขึ้นอีกครั้ง ทุกคนมองดูค่ายกลเคลื่อนย้าย เห็นเพียงแต่ร่างผอมและอ่อนแอเดินออกมา ในทันทีทุกคนรู้สึกหนาวเย็นภายในร่าง ขณะที่คนผู้นั้นปรากฏตัว ความหนาวเย็นไม่ใช่กายเนื้อ แต่เป็นในจิตวิญญาณของพวกเขา ราวกับว่าคนด้านหน้าพวกเขาเป็นเศษน้ำแข็งที่สามารถแช่ได้กระทั่งวิญญาณ ความรู้สึกนี้ช่างกดดันอย่างมาก เหล่าศิษย์ของเจดีย์เทพสงครามเป็นกลุ่มแรกที่ได้สัมผัสกับการกดขี่ตามธรรมชาติของขอบเขตผี จึงช่วยไม่ได้ที่พวกเขาจะสูดลมหายใจลึก สตรีสาวสวยนามว่าฉีซื่อ ร่างสั่นสะเทือนและรู้สึกสับสนมาก แม้ว่าคนผู้นี้ดูคล้ายคลึงกับหมาเลี้ยง ทว่ากลิ่นอายของเขาต่างจากครั้งก่อนโดยสิ้นเชิง หวังหลินเดินออกมาและมองรอบๆ เมื่อเขาสังเกตหัวหงเฟยได้เขาก็รีบประสานมือคารวะอย่างรวดเร็วและพูดขึ้น ศิษย์หม่าเลี้ยงขอทักทายผู้อาวุโสหัว ดวงตาหัวหงเฟยสว่างขึ้น ขณะที่เขาตอบกลับ ดีแล้วที่เจ้ากลับมา เช่นนั้นเขาจ้องไปที่หวังหลิน ท่าทางของหวังหลินเย็นเยือกขณะที่เขาพูดขึ้น ศิษย์ยังมีบางสิ่งสำคัญมากที่ต้องไปทำ เมื่อข้าเสร็จแล้วจะกลับไปที่สำนัก หัวหงเฟยขมวดคิ้ว แล้วกำลังจะพูดขึ้น แต่หวังหลินโยนกระเป๋าใบหนึ่งออกมาและพูดขึ้น นี่คือของศิษย์ได้เก็บรวบรวมมาทั้งหมด ห้าสิบ ปี สมบัติเซียนทั้งหมดถูกทำลายไปแล้ว ดังนั้นมันเหลือแต่วัตถุดิบเท่านั้น จบคำพูด หวังหลินกระโดดขึ้นไปบนอากาศ และเหาะเหินไปไกลทันที หัวหงเฟยรับกระเป๋ามา เขาตรวจสอบมันด้วยสัมผัสวิญญาณ และท่าทีเขากลายเป็นประหลาดใจ ของที่อยู่ภายในกระเป๋ามีคุณค่ามากมายนัก เมื่อเขายกศีรษะขึ้น หวังหลินก็หายตัวไปเรียบร้อยแล้ว แต่เขาไม่ได้ติดตามเขาไป มีข้อสงสัยแต่รู้สึกได้ว่าควรจะกลับและรายงานต่อเจ้าสำนัก เหตุผลที่สำคัญที่สุดที่เขารู้สึกได้ก็คือ เพราะว่าเขาไม่รู้สึกว่าจะทำให้หวังหลินอยู่ที่นี่ได้อย่างไง ความหนาวเย็นที่เขารู้สึกนั้นทำให้เขาหวาดผวาหวังหลิน แม้ว่าเขาพยายามบังคับหวังหลินให้อยู่ที่นี่ หากมันจบลงด้วยการลงโทษ เขาคงจะเสียหน้าต่อเหล่าศิษย์จำนวนมาก หลังจากคิดเรื่องนั้น เขาจึงได้ตัดสินใจว่ามันไม่คุ้มค่าและไม่ตามล่าหวังหลิน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ